ครั้งนั้นภิกขุ หลายรูปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายอภิวาท นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามว่า ภิกขุทั้งหลายธรรมอย่างหนึ่งอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมยังธรรมสี่ข้อให้บริบูรณ์ฉบับหลวงใช้คำว่าธรรมอย่างหนึ่ง อีกฉบับหนึ่ง ใช้ธรรมอันเป็นเอกบาลีใช้คำว่าเอกธัมโมเอกก็คือหนึ่งมีข้อธรรมอันหนึ่งไหมที่ทำให้มากเจริญให้มากเนี่ยจะทำให้ ธรรมะสี่ บริบูรณ์ขึ้นมาธรรมะสี่ก็ใช้คำว่าจัตตาโรธัมมาธรรมสี่ข้อหรือธรรมสี่ประการ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมอันเป็นเอกที่ภิกขุเจริญทำให้มากแล้วทำให้ธรรมสี่ประการบริบูรณ์ธรรมสี่ประการ ธรรมสี่ประการที่ภิกขุเจริญทำให้มากแล้ว ทำให้ธรรมเจ็ดประการบริบูรณ์ ธรรมเจ็ดประการที่ภิกขุเจริญทำให้มากแล้วทำให้ธรรมสองประการบริบูรณ์มีอยู่หรือ ปรากฏว่าภิกขุตอบไม่ได้ นะก็เลย ทูลขอให้พระผู้มีพระภาคเนี่ยทรงบัญญัติเรื่องธรรมอันเป็นเอกนี้ พระองค์บอกว่าภิกขุทั้งหลายธรรมอันเป็นเอกที่ภิกขุเจริญทำให้มากแล้วทำให้ธรรมะสี่ประการบริบูรณ์ธรรมะสี่ประการที่เจริญทำให้มากแล้วทำให้ธรรมะเจ็ดประการบริบูรณ์ธรรมะเจ็ดประการที่ภิกขุเจริญทำให้มากแล้วทำให้ธรรมะสองประการบริบูรณ์มีอยู่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่ามันมีอยู่นะในพระสูตรนี้ใครสามารถตอบได้ว่าธรรมอันเป็นเอก นั้นคืออะไรคืออะไรเนาะ
เนี่ยสติปัฏฐาน 4จะบริบูรณ์ พอสติปัฏฐาน 4บริบูรณ์เนี่ยโพชฌงค์ทั้ง7ก็จะบริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้ง7บริบูรณ์วิชชาและวิมุตติ คือธรรมสองประการก็จะบริบูรณ์
ถูกต้องถูกต้องดีมาก พระผู้มีพระภาคก็ตอบว่า ธรรมอันเป็นเอกคืออานาปานสติสมาธิ ที่ภิกขุเจริญกระทำให้มากแล้วทำให้สติปัฏฐานสี่ประการบริบูรณ์ สติปัฏฐานสี่ ประการที่ภิกขุเจริญกระทำให้มากแล้ว ทำให้โพชฌงค์เจ็ดประการบริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดประการที่ภิกขุเจริญกระทำให้มากแล้วทำให้วิชชาและวิมุตติบริบูรณ์ อันนี้เราก็จะเห็นว่ากระทำอานาปานสติเพียงอย่างเดียวเนี่ย ก็เป็นเหตุให้ถึงวิชาและวิมุตติได้เลยพระองค์ตรัสว่าอานาปานสติสมาธิที่ภิกขุเจริญอย่างไรทำให้มากแล้วอย่างไร จึงทำสติปัฏฐาน 4ให้บริบูรณ์ภิกขุในธรรมวินัยนี้ไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ดีนั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวเมื่อหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น พระองค์ก็จะตรัส เรื่องของอานาปานสติ ที่เป็นสติปัฏฐาน 4ไล่ไปตั้งแต่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วก็ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน อันนี้ก็อยากให้เห็นคุณประโยชน์ของอานาปานสติว่า มีคุณประโยชน์มาก นะ แล้วก็เป็นอันเดียวกันกับ ตัว สติปัฏฐาน 4เป็นธรรมอันเป็นเหตุให้สติปัฏฐาน 4เนี่ยบริบูรณ์ขึ้นมา สร้างเหตุคืออานาปานสติแล้วสติปัฏฐานทั้ง 4จะบริบูรณ์ สติปัฏฐาน 4บริบูรณ์แล้วโพชฌงค์ 7แปลว่า องค์ตรัสรู้ธรรม องค์ตรัสรู้ธรรมก็จะบริบูรณ์ มีสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิริยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติ สัมโพชฌงค์ปัสสัทธิ สัมโพชฌงค์ นะ สมาธิ สัมโพชฌงค์แล้วก็สุดท้ายแหละ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ทีนี้ตัว โพชฌงค์ 7เนี่ย จะทำให้วิชาวิมุตติบริบูรณ์เนี่ยพระองค์ก็บอกว่าให้อาศัยวิเวก อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ นะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อโวสักคะน้อมไปเพื่อการสละลง โวสักคะนะ การสละลงหรือการสลัดคืน นะ เป็นเหตุให้วิชาและวิมุตติบริบูรณ์ ในตัวโพชฌงค์ทั้ง7เนี่ย เราจะทำ7ข้อลงมาถึงอุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็ได้หรือจะทำข้อเดียวแล้วก็ อาศัยวิเวกวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปเพื่อวสักคะแล้วก็วิชาวิมุตติปรากฏก็ได้ นะทำสติสัมโพชฌงค์อันเดียวไปจนถึงวิมุตติก็ได้ทำ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์อันเดียวแล้วไปจนถึงวิมุตติก็ได้ นะ หยิบข้อเดียวของโพชฌงค์7หลุดพ้น หรือไล่เลียงมาทั้ง7ข้อแล้วก็หลุดพ้นนะก็ได้ทั้งสองทางนะไปทางข้างก็ได้ไปทางแนวดิ่งมาก็ได้ไล่มาเรื่อยๆ เหมือนกับสติปัฏฐาน4เหมือนกันสติปัฏฐาน4จะทำไล่ข้อมาทั้ง4ข้อหรือว่าทำข้อเดียวแล้วก็หลุดพ้นเลยก็ได้ นะ สิ่งที่เขาต้องเห็นในการเจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยก็คือต้องเห็นการเกิดการดับ เวลาเราเจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยแล้ว ไม่เห็นการเกิดดับเนี่ยพระองค์จะเปรียบเหมือนเป็น พ่อครัวที่ไม่ฉลาดทำอาหารให้พระราชาแล้วก็ไม่รู้จักสังเกตว่า พระราชากินอะไรมากกินอะไรน้อย ก็จะไม่ได้รับรางวัลจากพระราชา ส่วนพ่อครัวที่ฉลาดทำอาหารให้พระราชามหามาตย์แล้วก็จะสังเกตว่า พระราชาทานอะไรมากทานอะไรน้อย วันต่อไปก็ทำอาหารที่พระราชานั้น ชอบนะ ก็จะได้รับรางวัลจากพระราชา เราเจริญอานาปานสติซึ่งเป็นเหตุให้สติปัฏฐาน4บริบูรณ์เนี่ยเราก็ต้องสังเกตว่า มีอะไรเกิดมีอะไรดับ ขณะที่เอาจิตตั้งอยู่กับกาย ลมหายใจ ซึ่งเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลาย จิตเมื่อเกิดแล้วเนี่ยจิตก็ต้องดับพอจิตดับแล้วเนี่ยจิตไปรับรู้ เรื่องอะไรต่อรับรู้ ลมหายใจเหมือนเดิมหรือว่าไปรับรู้เรื่องอื่น เช่นไปคิดปรุงไปในอดีตบ้าง ปรุงไปในอนาคตบ้างหรือว่าไปรับรู้ สุขทุกข์นะซึ่งเป็นเวทนาบ้างอย่างนี้ <coughs> ซึ่งจะทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราเคยรู้เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงไปมันมีการเกิดขึ้น นะของนามธรรมลมเป็นรูปหลุดไปปุ๊บเนี่ย นามเกิดนะ เราก็ละนันทิไม่เพลิน ในนามธรรมนั้นเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงในลม เราก็กลับมารู้ลมหายใจอีกครั้งหนึ่งนามธรรมที่เคยรู้ก็ดับไปอีก ลักษณะอย่างเงี้ยเราเห็นเกิดเห็นดับละนะนามเกิดนามดับ เวลากลับมารู้ลมเนี่ย เท่ากับลมเนี่ยก็เกิดขึ้น นะ เท่ากับรูปเกิด เพราะลมเป็น กายหนึ่งในกายทั้งหลายเรารู้ลมอยู่ นั่งรู้ลมรักษาลมเอาไว้ ก็มีการตั้งอยู่เกิดขึ้นแล้วมีการตั้งอยู่อยู่สักพักหนึ่งหลุดไปอีกละ ลมดับ ขณะที่ลมดับลืมไปละเราลืมลมไปละ นามเกิดแต่จะเป็นนามว่าสัญญาสังขารหรือเวทนาก็ได้นะเราก็สังเกตเอา หรือเราจะไม่สังเกตเราจะสังเกตแค่ว่าจิตมีการรับรู้ขึ้นนะมีการรับรู้ขึ้น เรารู้ตัวเมื่อไหร่ เราก็พยายาม วางไปดูว่า อันนี้มันใช่ลมหายใจไหมถ้าไม่ใช่วาง การวางก็คือการปล่อยมัน หรือการละมันก็คือการละนันทินั่นเอง เพราะสิ่งที่เราตั้งไว้ก็คือเสาเขื่อนเสาหลัก คือกายหรือลมหายใจของเราอันเนี้ยกระบวนการเนี้ยเป็นกระบวนการเรียนรู้ความจริงของโลกเป็นการเรียนรู้ความจริงของโลกว่า โลกโลโกเนี่ยโลกมันเป็นอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเป็นนามก็ตามมีการเกิดขึ้นและมีการดับไปเป็นธรรมดา อย่างเงี้ย นะ ตอนนี้เราเนี่ย หลงยึดเนี่ยรูปนามเนี่ยมาตลอดสังสารวัฏ คนบางคนมีอินทรีย์แก่กล้าเห็นเกิดดับทีเดียวหลุดพ้น ก็เป็นได้ บางคนอินทรีย์ไม่แก่กล้าก็ต้องเห็น ซ้ำๆมากขึ้นเห็นมากเพื่อจะเปลี่ยน ทิฏฐิเปลี่ยนความเห็นของบุคคลนั้นให้ได้ ดังนั้นหน้าที่เราก็คือต้องกระทำให้มากเจริญให้มากรู้ลมให้มาก เห็นเกิดดับให้มากขณะที่จิตตั้งอยู่ที่กายคือลมหายใจขณะนั้นเนี่ย มีอารมณ์อันเดียวพระองค์ก็เรียกว่าสมถะขณะหลุดไปเห็นเกิดดึงกลับมาเห็นดับเราเห็นความจริงของการเกิดขึ้นและการดับไปเรียกว่าวิปัสสนา วิปัสสนาคือปัญญาปัญญาที่เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสคือการเข้าไปเห็น สัจจะ สัจจะแปลว่าความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป การเกิดขึ้นและการดับไปเนี่ย ช่วยให้เราได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกว่าช่วยเราได้ประโยชน์ก็คือถอนสักกายทิฏฐิ ทิฏฐิความเห็นในความเป็นสักกายะ ความเห็นในการยึดถือว่า ธรรมชาติเหล่านี้เป็น ตัวเราของเราเราก็เลย ต้องเห็นตรงนี้ซ้ำๆจนกว่าเราจะมี ความเชื่อมีศรัทธามีจิตน้อมไป ว่า รูปนามเนี่ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆมีการเกิดการดับไม่เที่ยงแปรเปลี่ยน เป็นอนัตตาตัวตนมันมีชั่วคราว ถ้าเราเชื่ออย่างนี้อย่างมั่นคงเนี่ยเราก็จะเป็นสัทธานุสารี ผู้แล่นไปตามศรัทธา เมื่อแล่นไปตามศรัทธาแล้วเนี่ยเราเชื่อแล้วเนี่ยว่ามันเกิดดับเนี่ย เราก็มีการเพ่งพิสูจน์ต่อ นะเพ่งพิสูจน์ว่ามันเกิดดับเนี่ย นะจริงไหมมี บางครั้งไหมที่มันเกิดแล้วไม่ดับอะไรเราก็ดูซ้ำๆการดูซ้ำๆไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเป็นพวกธรรมานุสารีที่ทำ6ประการคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ทนเพ่งโดยประมาณอันยิ่ง นะ ด้วยปัญญาของบุคคลใดบุคคลนั้นชื่อว่าธรรมานุสารี ดังนั้นเราก็เฝ้าดูสิ่งเหล่านี้ด้วยปัญญาของเราให้เห็นการเกิดการดับมันเรื่อยๆอันนี้ยังไม่ได้ทันถึงปฐมฌานเลยนะ ก็คืออยู่กับลมหายใจปกตินี่แหละ นะอยู่กับลมปกติเนี่ย นะ การที่เรารู้ว่ามีลมขึ้นมาได้เนี่ยวิญญาณจะต้องมาปฏิทิตังที่ วายโยธาตุ นะวิญญาณต้องมาตั้งอยู่ ทีติทีตังแปลว่าการตั้งอยู่ที่วายโยธาตุ นะ วิญญาณตั้งอยู่เท่ากับเจตนาตั้งอยู่ปรารถนาตั้งอยู่คือปรารถนาเห็นไหมว่าเราปรารถนาจะตั้งจิตของเราอยู่ที่ลมหายใจเห็นไหมความปรารถนามาตั้งอยู่เจตนาไปตั้งอยู่นั่นคือเราก็มีเจตนา จะตั้งจิตอยู่ที่ลม ดังนั้นขณะที่สัตว์เนี่ยยังยึดขันธ์ห้าเป็นตัวตนเนี่ยมันก็จะมีคำว่าเรา มีตัวเราของเราอยู่เราจะทำอย่างนี้เราจะตั้งจิตอยู่กับลมหายใจเราจะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงเราทำกายสังขารให้ลำงับนะ มันก็อาศัยตัวตนนี่แหละที่เรายึด โดยเรากำลังดูว่าตัวตนที่เราคิดว่าเป็นเราเนี่ย ไม่ใช่เรา การที่ตัวเราไม่ใช่เราเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีเลยเพราะวันนี้ก็ยังมีตัวนั่งอยู่ นะแต่มันหมายถึงการมีชั่วคราว คือการมีขึ้น แล้วเสื่อมแล้วก็หายไป นะ การมีขึ้นคือ อุปาโทปัญญายติเกิดปรากฏ หรือสมุทัยก็ได้การแปลเปลี่ยนก็คือวโยปัญญายติ นะ เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนอีกเรื่อยๆร่างกายเราจึงไม่คงที่ก็ค่อยๆแก่ไป ค่อยๆชราอันนี้ก็เรียกว่าเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ จับเรายืนอยู่เฉยๆ100 ปีผมก็ค่อยๆงอกขาวไปเรื่อยๆเห็นไหม เมื่อมันตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ การเวลาผ่านไปก็ กลายไปแปรเปลี่ยนไป การที่มันแปรเปลี่ยนเรื่อยๆเนี่ยไม่หยุดเปลี่ยน ก็เป็นเหตุให้เกิดมรณะ คือความดับ ดังนั้น รูปธาตุอันนี้ จึงมีการเกิดขึ้นมีการเสื่อมไปมีการเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นจากที่เป็นอยู่ แล้วก็ดับ พระองค์จึงเรียกธรรมธาตุเหล่านี้ที่มีอาการอย่างนี้เกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆดับว่ามันเป็นอนัตตา ดังนั้นอนัตตาจึงเป็น ธรรมชาติที่มีการเกิดขึ้นมีการเสื่อมและก็มีการดับ หรือพูดสั้นๆก็มีการเกิดและมีการดับคือสมุทัยกับนิโรธ ในอริยสัจสี่ ดังนั้นสิ่งที่มีการเกิดและมีการดับจะถูกเรียกว่าอนัตตา สิ่งที่มีการเสื่อมจะถูกเรียกว่าอนัตตาสิ่งที่มีการดับจะถูกเรียกว่าอนัตตา อนัตตาเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือดับ อนัตตาเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือเสื่อม ดังที่พระองค์บอกว่า รูปเป็นอนัตตา ถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซเนี่ยรูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธโยงอนัตตากับ อาพาธอาพาธก็คือชราหรือความเสื่อมหรือว่าโย มันอาพาธ แต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ พระองค์บอกว่า อีกพระสูตรหนึ่งบอกว่าสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาคือสิ่งใดเนี่ยมันแตกสลายสิ่งนั้นจะเป็นอนัตตาดังนั้นอนัตตามาจากธรรมชาติคือการแตกสลาย การแตกสลายเป็นธรรมอันเป็นเหตุ อนัตตาเป็นธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ เกิดมาแต่เหตุคืออะไรคือแตกสลายหรือทุกขังหรือมรณะ หรือนิโรธ นิโรธก็ได้นิโรธก็ดับมรณะก็ได้คือตายใช้กับรูป หรือทุกขังคือแตกสลายสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา ดังนั้นธรรมชาติที่เป็นอนัตตาจึงต้องมีคุณสมบัติคือเหตุของมัน ต้องมีเสื่อมเหตุของมัน ต้องมีดับธรรมชาตินั้นจึงถูกเรียกว่าอนัตตาได้ สิ่งใดไม่เที่ยง นะสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา อันนี้ผมก็ตัดอีกก้อนหนึ่งก้อนนี้ก็จะตัดเรื่องของคำว่าเกิดออกไปหยิบมาเลยว่าไม่เที่ยง แต่เราก็ต้องรู้ว่ามันจะไม่เที่ยงได้ก็เพราะมันมีเกิด ถ้ามันไม่มีเกิดมันก็จะไม่มีเสื่อม แต่นั้นสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นจะเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นจะเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้น นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ดังนั้นสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราตรงนี้จะถูกเรียกว่าปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสักกายะ สักกายะหรือสักกายันตะแปลว่าความยึดถือว่าตัวตน ความยึดถือว่าตัวตนเนี่ยจะมีอยู่ใน รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณ ก็คือเห็นว่ารูปเป็นตนตนเป็นรูปรูปมีในตนตนมีในรูปเห็นเวทนาเป็นตนตนเป็นเวทนาเวทนามีในตนตนมีในเวทนาเช่นเราคิดว่าอันนี้สุขเรา อันนี้ทุกข์เราหรือเรามีสุข เรากำลังมีทุกข์ เนี่ยอันนี้ รวมทั้งอทุกขมสุขด้วย นะรวมเป็นเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกันเห็นว่าวิญญาณเป็นตนตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณ นี่ความยึดถือในความเป็นตัวตน ดังนั้นปัญญาตรงนี้ก็เกิดจากการเห็นธรรมมันเป็นเหตุคืออนัตตา การจะเห็นอนัตตา เข้าใจก็ต้องเกิดจากการเห็นธรรมมันเป็นเหตุคือทุกขังนะการเห็นทุกขังก็เกิดจากธรรมมันเป็นเหตุคือเห็นอนิจจังหรือวโยเสื่อม หรือชราการเห็นอนิจจังก็เกิดจากธรรมมันเป็นเหตุคือ การเห็นเกิดคือสมุทัย เนี่ย ดังนั้น ธรรมชาตินี้ เกิดเสื่อมดับอนัตตา เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาก็ล้วนเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมนะปฏิจจแปลว่าเหตุสมุปปนคือเกิด ธรรมก็คือธรรมธรรมชาติเนี้ยนะเกิดแต่เหตุ อาศัยเหตุเกิด นี่ก็ตัดมาแค่นี้ก่อน ถ้าตัดลึกลงไปว่าเกิดมาจากอะไรก็คือภพ ก็ไล่ลงไปอีกไล่ไล่ไล่ลงไปเรื่อยๆนะก็ไล่สายปฏิจจะ ทีนี้เราก็ตัดมาแค่นี้ ท่อนตรงเนี้ยจะเป็นท่อนที่พระเจ้าสอนบ่อยสอนมากที่สุดเป็นท่อนปลายเลย การเข้าสู่ภูมิธรรมอริยบุคคลขั้นต้น คือการดับสักกายทิฏฐิได้สังโยชน์ข้อแรกเนี่ย ก็จะต้องเห็นประเด็นตรงนี้ พระองค์ ตอบภิกขุซึ่งถามว่า อะไรเป็นปฏิปทาเพื่อการดับเสียซึ่งสักกายะ พระองค์บอกว่าการเห็นอนิจจังถามอีกครั้งก็บอกการเห็นทุกขังถามอีกครั้งบอกเห็นอนัตตาดังนั้นจะเห็นอนิจจังก็ได้ เห็นทุกขังก็ได้เห็นอนัตตาก็ได้ล้วนเป็น ปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งสักกายะการเห็นสมุทัยเรื่อยๆพระองค์ก็บอกก็จะเป็นเหตุให้ รู้จักทุกขังคือความดับการเห็นทุกขังเรื่อยๆก็จะโยงไปเห็นถึง การเกิดเพราะอะไรเล่าที่ดับก็คือสิ่งนั้นต้องเกิด สิ่งที่เกิดก็จะต้องดับ เนี่ยความจริงตรงนี้เป็นความจริงที่ศาสดาของเราเนี่ยตรัสรู้ ซึ่งก็คืออริยสัจสี่นั่นเอง